สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Yamaha เปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับ เป็นการสานต่อความสำเร็จ รถจักรยานยนต์สายครอบครัวที่ชอบเดินทางแบบผจญภัยฮะ New Yamaha พี จี วัน ในรุ่นนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างครับสำหรับผมที่เห็นแล้วต้องบอกเลยว่า ในรุ่น Yamaha พี จี วัน ใหม่นี้คือเป็นจักรยานยนต์สายผจญภัยที่ใครๆเห็นก็ต้องบอกว่านี่เป็นรุ่นที่จับต้องได้ง่ายฮะท่านผู้ชมครับด้วยราคาที่ไม่แรงเกินไปฮะ ในรุ่นนี้มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Everyday Playful ก็คือมันทุกวันเท่ทุกทางนะท่านผู้ชมครับ New พี จี วัน ครับ ในรุ่นนี้มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไป สาม อย่างหลักๆที่เขาให้มาใหม่ใน พี จี วัน ในโฉมนี้ก็คืออย่างแรกเลย New Full Digital Speed Meter ฮะท่านผู้ชมครับ ก็คือเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลฮะหน้าปัดเรือนไมล์ในรุ่นนี้จะเป็นดีไซน์ทรงกลมรุ่นใหม่ฮะมาบอกมาแบบความ เติมเต็มในเรื่องของความคลาสสิกฮะแสดงผลมาตรวัดแบบครบถ้วนครับ ชัดเจนทั้งตัวเลข แสดงทั้งความเร็ว วัดรอบเครื่องยนต์ตำแหน่งเกียร์ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ระยะทางในการเดินทาง อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน รวมถึงไฟแจ้งเตือนการทำงานของระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะท่านผู้ชมครับ ถัดมาอย่างที่สองที่เขาใส่เข้ามาใหม่ในรุ่นนี้มีอะไร นั่นก็คือ เบรก เอ บี เอส รุ่นใหม่นะท่านผู้ชมครับ ก็คือใส่เข้ามาในรุ่นนี้ รุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มี เอ บี เอส แต่ว่า พี จี วัน พี จี วัน ใหม่รุ่นนี้ เขาใส่เบรก เอ บี เอส มาให้แล้วในเบรกหน้าท่านผู้ชมครับ ซึ่ง เอ บี เอส ที่ให้มาก็คือช่วยเรื่องของการที่เราจะต้องหยุดรถ ในภาวะฉุกเฉินจะช่วยทำให้เราประคองรถผ่านไปได้ง่ายครับ แล้วที่สำคัญคือดิสเบรกในรุ่นนี้มีขนาดใหญ่ขึ้นใน ขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ข้อดีก็คือช่วยลดการล้อล็อกขณะเบรกกระทันหันขับขี่มั่นใจพร้อมลุยทุกเส้นทางครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องเห็นในรุ่นนี้ที่ให้มาใหม่ Yamaha บอกตั้งใจมากๆเลยก็คือในเรื่องของใส่ยางรุ่นใหม่มาให้เน้นความกว้างของยางรวมถึงดอกยางใหญ่ขึ้น เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะท่านผู้ชมครับ ดอกยางในรุ่นนี้จะมีความใหญ่กว่ารุ่นเดิม หน้ายางกว้างขึ้น ช่วยให้การเกาะถนนเนี่ยดียิ่งขึ้น การทรงตัวทำได้ดี ที่สำคัญคือการขับขี่จะมีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นในรุ่นนี้โฉมนี้นะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ที่สำคัญผมบอกว่า รุ่นนี้คือสาย adventure แบบครอบครัว เพราะฉะนั้นก็คือ มันมีความกระชับความคล่องตัวอยู่แล้ว พอได้ยางแบบนี้ผมว่าไปได้ง่ายเลยฮะท่านผู้ชมครับ แน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับ เรื่องของการดีไซน์ของเขาก็เน้นเรื่องของความการออกแบบที่มาแบบให้มันรู้สึกที่เต็มไปด้วยความคลาสสิกนะท่านผู้ชมครับ ด้วยดีไซน์ไฟหน้าแบบทรงกลม body ก็เป็นแบบโครงสร้างเฟรมฮะ คือค่อนข้างชัดเจนครับ สวยโดดเด่นแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์นะในรุ่นนี้ ที่สำคัญคือ handlebar ของเขาเนี่ย handlebar ค่อนข้างกว้างนะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การควบคุมรถเนี่ยทำได้ง่ายนะ อันนี้คือได้ลองจับได้ลองสัมผัสเราจะรู้เลยว่าของเขาเนี่ยคล่องตัวจริงๆครับ แล้วที่สำคัญคือโช้คหน้าของเขาก็ออกแบบมาเป็นแบบ telescopic ก็จริงฮะ มีแผงคอบนเสริมด้วยยางหุ้มโช้ค ซึ่งสไตล์แบบนี้จะเป็นรถสไตล์คลาสสิกที่เราคุ้นเคยแกนโช้คด้านหน้านี้ถูกหุ้มด้วยยางอีกทีหนึ่งเราจะเห็นในรถรุ่นก่อนๆนะฮะในรุ่นต้องบอกว่าย้อนกลับไปหลายสิบปีเหมือนกันฮะในรุ่นนั้นก็คือผมว่าเขาก็มีความเท่ความเป็นสไตล์ของเขานะ ในรุ่นนี้ เห็นแล้วก็แบบอุ้ยรู้สึกชอบเหมือนกันครับ ส่วนระยะห่างจากพื้นถึงเครื่องยนต์ก็คือ ground clearance ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรฮะ เพราะฉะนั้นความสูงระดับนี้ต้องบอกได้เลยว่าสามารถผ่านได้ทุกเส้นทางแน่ๆครับ ถ้าท่านชอบสายแคมป์สายลุยก็ต้องลองไปตกแต่งอีกทีครับ แล้วก็เบาะนั่งถูกแบ่งแยกเป็นสองตอนครับ เพราะฉะนั้นนี่ยิ่งทำให้การนั่งเนี่ย รู้สึกนั่งสบายมากยิ่งขึ้นครับทำให้การเดินทางเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระยะไกลๆเนี่ยมันจะยิ่งทำให้รู้สึกสะดวกสบายนั่งแล้วไม่รู้สึกเมื่อยล้าครับท่านผู้ชมครับ ในรุ่นนี้เขาก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบสี่จังหวะท่านผู้ชมครับกระบอกสูบเดียวนะ ระบบวาล์วเป็นแบบ เอส โอ เอช ซี นะท่านผู้ชมครับสองวาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศเครื่องยนต์เนี่ยความจุของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ซีซี นี่ฮะแล้วก็กับอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ เก้าจุดสาม ต่อหนึ่งนะอ๋อเป็นหัวฉีดด้วยโอ้จุดจุดระเบิดก็เป็น ที ซี ไอ ฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ถังน้ำมันความจุเชื้อเพลิงอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ลิตร อันนี้ก็เดินทางไกลได้สบายนะ น้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ไม่ถึงลิตรดีนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เฟรมก็เป็นแบบ backbone นะท่านผู้ชมครับสวยงามอันนี้ไม่ว่ากันอันนี้แล้วแต่ความชอบครับการสะเทือนหน้าหลังด้านหน้าก็เป็น telescopic swing arm ในด้านหลังครับพร้อมแขนยึดโช้คอัพครับนี่ฮะ ระยะยุบตัวของโช้คอัพด้านหน้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะด้านหลังอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้ามิลลิเมตรนะท่านผู้ชมครับระบบเบรกก็มี เอ บี เอส มาให้อย่างที่เราบอกไปแล้วครับนี่ฮะยางก็ขนาด สิบหก นี่ฮะ ไอ อาร์ ซี ครับท่านผู้ชมครับ จี พี สองสอง เอส เก้าสิบ ทับร้อย นี่ฮะทับสิบหกนี่โอเค ผมว่าโอเคนะ ส่วนดีไซน์อย่างอื่นผมว่าเขาสวยงามอยู่แล้วท่านผู้ชมครับ แล้วที่สำคัญในรุ่นนี้นี่เขายังมีชุดแต่งที่เขาเสริมขึ้นมาให้นะ อีกหลายอย่างเลยท่านผู้ชมครับที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นตะแกรงด้านหลัง ชุดครอบไฟหน้า ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพอะไรต่างๆเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเยอะราคาของแต่งเนี่ยเขาถูกบรรจุมาหมดอยู่แล้วท่านผู้ชมก็ต้องไปลองศึกษาและลองดูท่านผู้ชมว่าชอบแบบไหน เพราะว่ามันช่วยให้การที่เรามีรถสักหนึ่งคันเนี่ยมันจะได้ไม่ดูดูจำเจจนเกินไปนะ อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมจะชอบตกแต่งสไตล์ไหน ราคาค่าตัวของเขาเนี่ย ถูกตั้งมาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ที่สำคัญราคาของรุ่นนี้ถูกกว่าเดิม เจ็ดพันสี่ร้อย บาท โอ้โห ผมบอกแล้วว่านี่คือรถครอบครัวสไตล์ adventure ที่สามารถจับต้องได้ง่ายด้วยราคาที่ไม่แรงเกินไปนะท่านผู้ชมครับ ส่วนสีที่เขามีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะท่านผู้ชมครับ สีฟ้า สีแดง สีเทา และสีน้ำตาล นี่ฮะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี แต่ถ้าเกิดถามผมว่าความรู้สึกผมชอบสีไหนมากที่สุด ผมจะเอ็นเอียงไปทางสีแดงกับสีน้ำตาลนะท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันเป็นสีที่ดูแล้วคลาสสิก แล้วก็ มันให้อารมณ์แบบย้อนยุคนิดๆนะ มันดูเนี่ยแดงของเขาเนี่ยมันจะเป็นแดงแบบคลาสสิกเลย อันนี้ผมเห็นแล้วโอ้รู้สึกชอบครับ วันนี้สัมผัสตัวจริงได้แล้วนะท่านผู้ชมครับ ที่ยามาฮ่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะเขามีให้ได้ลองสัมผัสแล้วก็ลองขี่กันดูว่าชอบหรือไม่ชอบสไตล์นี้ แต่ผมบอกได้เลยว่าสำหรับท่านที่ชอบการเดินทางรักการผจญภัย อยากจะได้รถสักคันหนึ่งที่ ซีซีไม่ใหญ่มาก รูปทรงคลาสสิกสวยงาม ผมว่าน่าสนใจครับ ราคาค่าตัวก็อย่างที่เราบอกไปแล้วครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ถูกลง กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท นี่ ลองดูนะว่าท่านชอบแบบไหนครับ ชุดแต่งก็มี สาม สไตล์ ให้เลือกแบบ custom พี จี วัน ได้แบบ อยู่ที่คุณเลยอะว่าชอบแบบไหนนะ อันนี้ไม่ว่ากันครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Tmotortrip ดอท คอม ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับ